สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องศรีจันทร์ Family is my life เช่นเดิม หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ว่างแล้ว มีโอกาสเข้ามาที่ คลองขุดใหม่อีกรอบหนึ่งครับ หลังจากที่ไม่ได้มานานเลย วันนี้ ขับรถมาก็ตรงปั๊มม่วงนะครับ จุดใหญ่ตรงนั้น ไม่มีที่ลงนะครับ คนเต็มเลย นะครับจนเลยมาจนถึงวัดบัวสุวรรณก็ มีคนเข้าจับจองพื้นที่เยอะมากเลยวันเสาร์นะครับนี่วันเสาร์คนยังเต็มเลย เราก็เลยขับไปเลยจนถึงถนนสี่เลน นะครับ ซึ่ง หมายเนี้ยเป็นหมายต้น ฉำฉาหรือเปล่านะครับจำไม่ได้เนาะ ซึ่งหมายเนี้ยเราเคยได้ ปลายี่สกใหญ่ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ วันนี้ เข้ามานะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ลองไปติดตามรับชมกันนะครับ มีแต่ขยะใต้น้ำครับ เชื่อแล้วได้ปลาตัวหนึ่งนี่ ปลาตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ หรืออาจจะใช่
คล้ายๆปลาตะเพียนหางแดงนะ แต่ว่าไม่น่าใช่ ไม่รู้ปลาอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังตัวเล็กอยู่นะครับ เราก็จะปล่อยไปก่อนเนาะ ช่วย นี่เห็นไหม มีแต่ปลาตัวเล็ก
อาจจะ
ๆมีแต่ตัวเล็กๆ มีแต่ตัวเล็กๆครับปลาตะเพียนทั้งนั้นเลย นี่ ปล่อยเลยครับ ปล่อยไปแล้ว รอบสุดท้ายแล้วทุกคนครับ หลังจากที่เราตกมาประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วครับ เจอแต่ปลาเล็กนะครับที่นี่ แล้วก็กระแสน้ำที่ไหลลงไปทาง ด้านตรงปั๊มม่วงนะครับ ก็เป็นน้ำที่ไหลแรง แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีวัชพืช ติดมาทุกครั้งที่เราเอาเบ็ดขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะเป็นพวกขยะเนาะ ที่มากับน้ำ ตอนที่ปล่อยน้ำเข้ามาในคลองนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองลงเบ็ดชุดสุดท้ายนะครับ เนื่องจากว่าเจอแต่ปลาเล็กทุกคน นะครับ ไป ตีใกล้พอครับพอตีไกลแล้ว กระแสน้ำแรงครับมันพัดเบ็ดออกไปหมดเลย นะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่จะมาตกคลองขุดใหม่ช่วงนี้นะครับ แนะนำนะครับให้ปั้นเหยื่อเหนียวครับใช้เหยื่อเหนียวหรือใส่ขนมปังเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้เหยื่อมันเหนียวขึ้น นะครับ เพราะช่วงนี้กระแสน้ำไหลแรง แล้วก็อย่าลืมตะกั่วเม็ดใหญ่นะครับ วันนี้เอาตะกั่วเม็ดเล็กมานะครับ ไม่อยู่ นะครับนี่วันนี้เอาตะกั่วขนาดนี้มานะครับ ไม่อยู่นะ โดนพัดเข้า ตะลิ่งหมดเลยนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ตะกั่วใหญ่กว่านี้นะครับ นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับ อีกครึ่งชั่วโมงสุดท้ายว่าจะได้ ปลาเพิ่มหรือเปล่านะครับ สำหรับ EP นี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้มาสำรวจหมายขุดใหม่นะครับ ตรง ถนน4เลนนะทุกคน นะครับตรงถนน4เลนก็วันนี้ นะครับ ปลามีแต่ปลาเล็กที่เข้ามากินนะครับส่วนมากจะเป็นสายขาวทั้งนั้นเลย นะครับ แล้วก็สภาพน้ำค่อนข้างแรง นะมี หญ้าที่มันตายตามมากับน้ำด้วยนะครับ เป็นอุปสรรคนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ เอาไว้ดู EP หน้านะครับ ว่าเราจะไป ทำอะไรให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผม เจอกัน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย